โดยกรมการแพทย์นะคะแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกแนะนำห้าสมุนไพรนะคะที่จะช่วยกู้ผิวในช่วงของการเล่นสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ โดยดรรัชนีจันเกตนะคะผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทยค่ะกล่าวค่ะว่าหลังเล่นสงกรานต์นะคะประชาชนส่วนใหญ่มักพบปัญหาเกี่ยวกับสภาพผิวพรรณเนื่องจากช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะคนส่วนใหญ่มักเล่นน้ำกลางแจ้งทำให้ผิวพรรณเนี่ยโดนแสงโดยตรงทำให้ผิวพรรณหมองคล้ำเกิดจุดด่างดำทั้งบนผิวและใบหน้ารวมถึงผิวที่ไหม้จากแสงแดดมีความแห้งกร้านรวมไปถึงการเกิดผดผื่นที่ผิวหนังซึ่งเป็นปัญหาสำคัญนะคะที่ต้องเร่งรักษาโดยเฉพาะสุภาพสตรีเพื่อให้ผิวหน้าและผิวพรรณกลับคืนสู่สภาพปกติโอ้โหอันนี้คือความจริงเลยที่โดยเฉพาะสุภาพสตรีที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะ
ใช่ค่ะ หลายคนยังอยู่ที่วันไหลพัทยากลับมาหรือยังคะ
นะยังอยู่อยู่
นะคะ ช่วงสงกรานต์แบบนี้รวมถึงจริงๆแล้วที่น้องแบมพูดไปเนี่ยไม่ผิดเลย หลายคนนี่คือเขาบอกว่าฉันดูแลผิวเพื่อที่จะนี่แหละเทศกาลสงกรานต์ฉันเต็มที่
สงกรานต์
หรือแม้กระทั่งบางคนไปเที่ยวต่อ
อืม ถูกต้องค่ะ
ไปชายหาดนะคะก็อาเพิ่มมารับวิตามินดีมาเต็มๆดีนะคะ
ไปทะเล ค่ะดีเกิน
ดีบางคนบอกว่าผิวสีแทน
อ่าอันนี้ก็มีส่วนแต่ว่าแทนกับไม่นี่มันมีเส้นบางๆกันอยู่
น้องแบมพี่พูดยังไม่จบ
ค่ะไงคะ
แทนที่จะขาว
อ๋อแทนที่จะขาวนี่นี่ไงล่ะ
นะคะ วันนี้นะคะ อย่างที่น้องแบมเกริ่นไปคุณผู้ชมค่ะ กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกขอแนะนำ ห้า สมุนไพร ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณให้กลับคืนสู่สภาพปกติได้ จดไว้นะคะ จดให้ทัน
ค่ะ
ว่านหางจระเข้ค่ะ นี่เลย ช่วยบำรุงผิวพรรณ
อืม
ช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว รักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้นะคะช่วยลดอาการอักเสบ
ค่ะ
ช่วยลดอาการผิวไหม้จากแสงแดด วิธีการค่ะสามารถใช้ได้ทั้งรูปแบบเจล หรือว่านำวุ้นใสๆของใบว่านหางจระเข้นี่แหละ นำมาปอกเปลือกก่อน
อืม
นะคะ คือลอกเปลือกออกก่อน ล้างยางออกให้หมด เพราะอาจทำให้เกิดการระคายเคืองได้ ก็คือเวลาเราลอกมามันอาจจะมียางมีอะไร
ค่ะ
เราเอาแค่วุ้นใสๆของเขามาใช้งานนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะต่อไปเป็นน้ำผึ้งตัวนี้หาง่ายอยู่ในครัวเรือนของเรามีแน่นอนคุณสมบัติของน้ำผึ้งนะคะคือช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวรวมถึงมีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรียตรงนี้ช่วยในเรื่องของการลดสิวทำให้ผิวนุ่มอีกด้วยค่ะพี่มี่
อืม ค่ะ ค่ะ ขมิ้นชันนะคะก็ถือว่าสรรพคุณดีมากๆเหมือนกันนะคะแก้อาคาอาการผื่นคัน
อืม ค่ะ
เวลาเราไปเล่นน้ำบางทีเราไม่รู้เราเจอน้ำอะไรมาบ้าง
อ่าใช่มันเยอะ
กลับมายุกยิกยุกยิกยุกยิกนะคะ นี่อาการผื่นคันต่างๆแก้ได้
ค่ะ
แก้น้ำกัดเท้า
อืม
นอกจากรองเท้ากินคนแล้ว
นอกจากรองเท้ากินคนแล้วที่เกิดขึ้น
ค่ะ น้ำกัดเท้าบางทีแช่น้ำนานนะคะ
นะ
ก็แก้ได้
ค่ะ
ลดอาการแพ้ของผิวช่วยบำรุงผิวพรรณค่ะ
อ่าต่อมานะคะแตงกวานะคะมีสรรพคุณค่ะหลายๆคนรู้ดีว่าน้ำเขาเยอะ
อ่า
ดังนั้นช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ลดความหยาบกร้านของผิวนอกจากนั้นก็ยังช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของผิวได้ด้วยนะคะ
แล้วก็บัวบกค่ะ นี่นอกจากลดเรื่องของช้ำเลือดช้ำหนองนะคะใครที่อกหักนะคะ
อ่าช้ำใจ
เขาบอกว่าอย่ากินนะเดี๋ยวจะอกหักจริงๆไม่ใช่สรรพคุณเขาเยอะนะคะ
เออ ค่ะ
สำหรับบรรเทาอาการผดผื่นคันช่วยลดการอักเสบของผิวสมานผิวสามารถใช้ในรูปแบบครีมหรือผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่มีส่วนผสมของใบบัวบกนะคะแต่ถ้าใครอยากดื่มน้ำก็ได้นะบำรุงนะคะเป็นแบบว่าพืชเย็นใช่ค่ะบำรุงได้นะคะ
ได้ ภายในอืมพืชเย็นนะคะ อันนี้ก็เป็น ห้า สมุนไพรที่เราแนะนำมาจริงๆแล้วสามารถเอามา combination กันได้คือเอามารวมกันนะคะไม่ว่าใช่
อ่า เอามามิกซ์กันได้
ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำผึ้งหรือว่าทั้งตัวขมิ้นนะคะ นอกจากที่เราจะทำภายนอกและภายในเช่นเดียวกันสำคัญมากๆ
อืม ค่ะ
คือ หนึ่ง การพักผ่อนที่เพียงพอ สอง คือการทานอาหารที่เป็นสมุนไพรมีฤทธิ์เย็นนะคะ
อืม
มีรสจืดหรือว่ารสขมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแตงโมมะละนะคะ หรือว่าฟักทองน้ำมะพร้าวต่างๆนะคะ ตรงนี้ย่านางใบบัวบกแตงโมช่วยได้หมดเลย
ก็คือช่วยแก้ร้อนในนั่นเองอากาศร้อนๆแบบนี้
ใช่ช่วยจากด้านใน
แต่บอกคุณผู้ชมหนึ่งคือคุณผู้ชมบอกว่าเมนูต่างๆที่
ค่ะ
เป็นเมนูอาหารแซ่บๆของเราเรากินแล้วมันเผ็ดมันแซ่บก็ถูกต้อง
อืม
ผลไม้บอกคุณผู้ชมหน่อยช่วงนี้ออกมาเยอะ เริ่มมีฤดูกาลทุเรียนแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
มะม่วงก็ออกมาหลายอย่างก็ออกมา
มะม่วงด้วยอา
เวลาเราทานผลไม้ไทยเนี่ยดีนะอุดหนุนเกษตรกรไทยแต่บางอย่างทานแค่พอดี
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะใครที่เป็นเบาหวาน
อืม
อันนี้อยากจะบอก
อา ต้องระวัง
ผู้สูงอายุหรือกลุ่มคนที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
คือทานแค่พอเหมาะพอดี เพราะจริงๆแล้วคุณหมอหรือว่านักโภชนาการเขาบอกอยู่แล้วแหละ
ใช
แล้วทุกวัน่นี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็รณรงค์เรื่องขาบนะคะวันหนึ่งห้ามกินกี่ขาบ
ค่ะ เรื่องครับ
นับขาบให้เป็นอย่างผู้หญิงเรา
ใช่ควรกินเท่าไร
ห้ามสิบสองถึงสิบห้าขาบต่อวันนะคะ
อา
ผู้ชายสิบห้าถึงสิบแปด
ใช่ค่ะ
ขาบต่อวัน เดี๋ยวอีกนิดนึงเขาจะมีการรณรงค์แล้วก็ พี อาร์ประชาสัมพันธ์ให้ครอบคลุมนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างที่น้องแบมอ่านบอกคุณผู้ชมไปเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอสำคัญต่อผิว
ค่ะ มาก
สาวๆเรานี่ก็คือก่อนนอนนี่คือไม่ได้นะจะล้างหน้าแล้วก็นอนเลยไม่ได้นะ
ๆ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแบบเรื่องของความสะสมเรื่องแบคทีเรียต่างๆที่มันเกิดขึ้น
อืม
จริงๆปัญหาสิวที่มันเกิดขึ้น มันไม่เกี่ยว มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของสกินแคร์ แต่ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาด
อา
ไม่เอ่อ ทำไม่ดีหรือเปล่า เงี้ยต้องระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปเลือกใช้สมุนไพรที่เหมาะสมกับเราได้นะคะ ในการกู้ผิวหลังสงกรานต์แบบนี้
ใช่